เว็บซอมบี้รัดเว็บสุ่มรหัสดองเพชรเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้น โดยมีทั้งระบบ iOS และ Android ซึ่งจะสุ่มเพชรตั้งแต่ หนึ่งพัน เพชรจนถึง ห้าพัน เพชร แถมยังมีโอกาสได้ อี เอ็กซ์ อีกด้วย ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยผมไปสุ่มกันได้เลย ก็ไม่เกินคาดผมตัวละครอย่างดอรี่ก็โบกี้เนี่ยก็เปิดตัวมาแล้วนะแบบคือโอ้โหตัวใหญ่โคตรๆเลย ผมนึกว่าแบบจะคิดกันเล่นๆนะผมว่ามันไม่น่าจะแบบทำตัวละครใหญ่ขนาดนี้เข้าเกมมา แต่ว่าก็ทำมาแล้วก็ถือถือว่านับถือเลยของคุณธนาพี โอ้ skill หนึ่งคือแบบ skill charge นะผม ผมว่าโดนโดนง่ายแน่นอนนะแต่ว่า dodge ยากไหมไม่รู้นะผมอันนี้ skill สองกระทืบนะฮะดอรี่นะผม ก็ดึงธงได้น่ารักมากเลยนะฮะโอ้โห ตัวอย่างใหญ่ แต่ก็มีอีกหนึ่งตัวละครนะผม โบกี้ฮะมาเป็นสายโล่สีดำนะผมเมื่อกี้ดอรี่เป็นอ่าสายหมัดสีดำนะฮะ มาเป็นสายโล่บ้างนะผมโอ้ยักษ์ตีกันโอ้โห <laughs> สุดยอดนะดูกี่ทีก็อึ้งนะผม นี่ฮะ dodge แบบใหม่ผมสำหรับตัวละคร big character นะฮะ จะไม่มี dodge ผมแต่ว่าจะเป็นการกาดแทนนะฮะ พอดูทรงแล้วตัวละครใหญ่ขนาดนี้ถ้าจะให้ dodge จะให้กลิ้งจะให้อะไรเนี่ยคือดูดูน่ากลัวอยู่นะผม <laughs> ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยผม mechanic แบบนี้นะฮะก็สองตัวละครนี้เนี่ยก็จะเข้าเกมมาในวันที่ ยี่สิบหก นะครับผมก็หลังจากตู้บัตรดำหมดนั่นเองนะ ก็อย่างที่บอกไปผมสองตัวละครนี้เนี่ยก็คือตัวละครที่เป็น Big Character หรือว่าตัวละครที่ตัวโคตรใหญ่นั่นเองนะไม่แน่ว่าในอนาคตเนี่ยตัวละครอย่างเผ่าคนยักษ์ตัวอื่นๆเนี่ยก็อาจจะเข้าเกมมาได้เช่นกันนะผมโดยก็อย่างที่บอกนะว่าตัวละคร Big Character เนี่ยจะไม่มี dodge นะผมสิ่งที่พวกเขามีก็เป็นการกาดแทนนะฮะก็น่าจะกะจังหวะคล้ายๆกับการแบบ Perfect Dodge แหละผม ไม่แน่ใจว่าอาจจะยากหรือว่าง่ายกว่ากันนะต้องรอดูว่าสองตัวละครนี้เข้าเกมมาแล้วจะเป็นยังไงนะผมแต่ว่าตัวใหญ่มันก็มีข้อเสียนะฮะดูดิฮะโอ้โห <laughs> ตัวใหญ่เกินนะผมผ่านพวกช่องเล็กๆใน map ต่างๆเนี่ยไม่ได้นะฮะขึ้นสีแดงกั้นไว้เลยนะผมโอ้โหน่าเศร้ามากเลยนะแต่ว่าสิ่งที่แลกมาเนี่ยก็นะฮะมันเนี่ยสามารถตีชั้นสองได้นะผมนี่ฮะโอ้โหทางตัวเกมก็ยกตัวอย่างมาผมเป็นด่านเกาะมนุษย์เงือกนะฮะคือน่าจะยืนเฉยๆแล้วก็ตีชั้นสองได้ชิวๆเลยนะครับผม hitbox มันกว้างมากเลยนะฮะอืมก็ไม่รู้ว่าประโยชน์มันจะมีมากกว่าข้อจำกัดหรือเปล่านะผมก็น่าจะแล้วแต่ map นะแต่ว่าผมใน map อ่า Water Seven นะ เอ่อพี่บิ๊กเบิ้มของเราเนี่ยไม่สามารถขี่ <laughs> ไม่สามารถฉี่ได้นะผมก็คือถ้าขี่นี่คือน่าจะจมเลยนะเนี่ยคือแบบเขาห้ามไว้เลยห้ามฉี่นะคืออย่างนี้ลำบากแน่นอนนะผมเวลาแบบเล่นด่าน Water Seven นะยิ่งถ้าเล่นเป็นสายโล่ที่ต้องไปกันธงกลางหรือว่าอะไรแบบนี้เนี่ยคือน่าจะต้องเดินอย่างเดียวนะและผมไม่รู้ว่าตัวละคร Big Character เนี่ยจะเดินช้าหรือเปล่าแล้วก็อย่าลืมด้วยว่าเขาไม่มี dodge กันนะผมโอ้โห มันอาจจะเป็นข้อเสียมากกว่าหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจนะแต่คือข้อเสียมันเยอะมากเหลือเกินนะผมและพวกด่าน Challenge Battle ที่ต้องเอาตัวเองใส่ไปในปืนใหญ่เนี่ยคือพวกตัวละคร Big Character ไม่สามารถเข้ามาในปืนใหญ่ได้นะผมโอ้โห น่าจะต้องโดดลงมาเพียวๆเลยนะผม ก็ผมไม่แน่ใจแล้วว่าไอ้ด่านชาบอนดี้ที่มีฟองสบู่เนี่ย ตัวละครพวกนี้จะขึ้นไปได้ไหมทุกคนคิดว่าไงนะผม <laughs> ทางตัวเกมก็ไม่ได้บอกไว้ด้วยนะผมแต่ผมว่าอาจจะขึ้นได้แหละเพราะว่าถ้าขึ้นไม่ได้นี่คือเรื่องใหญ่เลยนะจะไปกันธงยังไงนะผมแต่ก็อย่าลืมว่าด่านโล่งๆมันก็มีเยอะนะฮะ ก็น่าจะต้องเลือกด่านเล่นแล้วผมว่า <laughs> น่าถ้าเลือกด่านที่แบบมีข้อจำกัดเยอะอาจจะไม่ต้องเอาไปเล่นนะพวกตัวละคร big character นะครับผม อืมก็รอดูแล้วกันนะผมพวก trade พวกอะไรพวกนี้ก็น่าสนใจอยู่นะฮะอย่างตัวละครอย่างดอลลี่เงี้ยก็มีเอ่อลบฮาคิของแชงนะผมตัวละครอย่างแชงนี่คือน่าจะเอ่อหนักเอาเรื่องแต่ว่า มันจะมีคนสุ่มดอลลี่กับโบกี้เยอะขนาดนั้นเลยฮะ มันก็ไม่แน่เหมือนกันนะเพราะพวกพี่เขาตัวใหญ่นะผมทุกคนอาจจะอยากเล่นของแปลกนะซึ่งผมก็อาจจะสุ่มเหมือนกันนะผมอืมก็รอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะผม ก็ใครจะสุ่มหรือไม่สุ่มเนี่ยก็แล้วแต่ทุกท่านเลยนะผมถ้าใครอยากเล่นก็สุ่มได้เลยนะผม โอเคแต่ว่าไม่รู้แหละแต่ว่าพรุ่งนี้นะผมคุณธนพีเนี่ยแจกพวกเรานะผมคนละหนึ่งร้อยเพชรนะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็มีปิดเซิร์ฟด้วยนะผมแล้วก็ Steam เนี่ยก็น่าจะเปิดพรุ่งนี้แล้วนะผมเอ่อเกม One Piece Bounty Rush ใน Steam นะฮะ ปิดเซิร์ฟเนี่ยปิดเซิร์ฟนานมากเลยนะผมทุกคนเนี่ยอย่าลืมเชื่อม ไอ ดี ตัวเองกับอีเมลนะผมห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะรีบเชื่อมนะผม โอเควันนี้เนี่ยขอตัวลาไปนะครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม